แตนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะPEACHWINK ติ่ง React ก็มา React ยุกยอมนะก็คืออ้าวเพิ่งรู้ว่ายุกยอมอ่ะลงคลิป MV แบบเดบิวต์แบบเดบิวต์เดี่ยวตั้งแต่วันที่ 11 แล้วก็ไม่ได้ดูเลย ก็อ้าว นะเราก็เลยมาย้อนดูตั้งแต่วันที่ 11 นะคะแล้วเราก็จะแบ่งเป็นคลิปของแต่ละอันแต่ละอันประมาณอีก 2 อันก็จะเป็นของยุกยอมแล้วก็เป็น อันที่ 4 ก็จะเป็นอีกวงหนึ่งนะคะอ่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา react I want you around นะคะ ฉันต้องการให้คุณอยู่รอบตัวฉันอ่ะโอเค นะคะถ้างานเรามา ฟังเพลงแล้วก็ดู MV I Want You Around นะคะจากยุกยอมแล้วก็ feat กับ DEVITA กันได้เลยค่ะ Let's go ยุกยอมโดนมัดอยู่กลางป่านะ แป๊บหนึ่ง ป่าเหมือน อีกคนก็อยู่ในป่านะใน GOT7 ใช่ไหมมันมีคนหนึ่ง พี่อะไรนะเขาชื่อพี่อะไรนะ นึกชื่อไม่ออกอ่ะ นึกชื่อไม่ออก แจบอมเหรอพี่แจบอมเหรอ นึก ถ้ามึงเราดู MV ก่อนดีกว่าแล้วค่อยเอาเนาะแต่จำได้ว่าเรา react สมาชิก GOT7 หลายคนแล้วนะ มันออกเป็นแนวของค่ายของเจปาร์คไปเลยเนาะ ก็ค่ายเขาแหละค่ายเจปาร์คแหละ ยอมมาหล่อตลอดเลย เสียงไก่คือดังมาก มีคนอันนี้น่าจะคนที่ฟีดด้วยเปล่า เป็นคนในค่ายแหละ ยูยอมหล่อมากเลยอ่ะ อ๋อยุกยอมอยู่ในหลุมนั้นเหรอ ใช่ไหมเหมือนยุกยอมอยู่ในหลุม เนี่ยแล้วก็โยนไฟนี่ไง ยุกยอมอยู่ในหลุมนี้ feel แบบต้องการให้คุณอยู่ข้างๆกับฉันหรือเปล่าอย่างเงี้ยป่ะ ต้องการให้คุณอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนฉันในวันที่ฉันลำบากประมาณนี้หรือเปล่า เสียงเพราะไม่ไหว I want you round เนี่ยจำท่อน I want you round ได้เลยนะ Around เหรอ I want you round อ่ะอันนี้เหมือนหัวใจที่เป็นหินนะ feel นั้น เหมือนข้างล่างเป็นหัวใจเอามือลงมานะ นะคะเฮ้ยแป๊บนึงพี่คนนั้น เรา react เว้ยเราจำได้ว่าเรา react บอกเลยว่าเรา react ขอตัวหาแป๊บนะคะ
1 hour later.
พี่ JB อยู่ค่ายนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ใช่ Switch Up พี่ JB ใช่ใช่พี่ JB เรา react ตอนเราอยู่ที่นู่นนะเราจำได้ว่า react พี่ JB ไปแล้วนะคะเป็นฉากป่าๆเหมือนกันแหละนะคะ ก็เฮ้ยยุคยอม ดีมากเอาดีนะคะ เลิศบอกเลยว่าเลิศนะคะ สำหรับช่องทางการติดตามของ JB นะคะเราก็จะใส่ไว้ <coughs> ยูยอมแล้วก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINKด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ react หน้าค่ะบ๊ายบาย